สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคำว่าอาเซียนมาจากคำว่าอะไรนะคะ อาเซียนนะคะคือ A S E A N นะคะอาเซียนนะคะเป็นตัวย่อนะคะมาจากคำว่า Association of Southeast Asia Nations นะคะ มาดูความหมายนะคะอ่า Association นะคะตัวแรกคือตัว A นะคะ S ย่อนะคะย่อมาจากคำว่า South E มาจากคำว่า East นะคะแล้วก็ A มาจากคำว่า Asia นะคะ N มาจากคำว่า Nation นะคะ รวมกันเป็นอาเซียนนะคะ มาดูนะคะความหมายของธงอาเซียนกันนะคะ ธงอาเซียนนะคะจะประกอบไปด้วยนะคะรูปต้นข้าวสีเหลืองนะคะสิบรวงมัดรวมกันนะคะหมายถึงประเทศสมาชิกรวมกันเพื่อมิตรภาพนะคะและสีเหลืองนะคะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะสีแดงตรงวงกลมนะคะหมายถึงความกล้าหาญนะคะและความก้าวหน้าสีขาวตรงขอบวงกลมนะคะหมายถึงความบริสุทธิ์ใจต่อกันและพื้นสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมนะคะหมายถึงสันติภาพ ความเป็นมาของสมาคมอาเซียนนะคะ หนึ่งนะคะเพื่อกระตุ้นความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สอง เพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค สาม เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือในเรื่องที่เป็นประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิกค่ะ และสี่นะคะเพื่อส่งเสริมความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกค่ะ นอกจากประเทศในอาเซียนนะคะจะร่วมด้วยช่วยกันแล้วนะคะเรายังมีอาเซียนบวกสามและอาเซียนบวกหกค่ะ อาเซียนบวกสามนะคะคือ ประเทศในอาเซียนสิบประเทศนะคะรวมกับอีกสามประเทศนะคะได้แก่ประเทศจีนประเทศเกาหลีใต้และประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่วนอาเซียนบวกหกนะคะคือกลุ่มสมาชิก อาเซียนสิบประเทศนะคะรวมกับประเทศจีนประเทศเกาหลีใต้ประเทศญี่ปุ่นประเทศออสเตรเลีย ประเทศอินเดียและประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ อาเซียนนะคะก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ ในสมัยจอมพลถนอมกิติขจรนะคะ เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็นายถนัดคอมันนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยค่ะ ได้มีการลงนามปฏิญญากรุงเทพนะคะ ที่พระราชวังสราญรมย์ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ คำขวัญอาเซียนนะคะ คือ หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง อัตลักษณ์ และ หนึ่ง ประชาคมค่ะ ประธานอาเซียนนะคะ ตามกฎบัตรอาเซียนนะคะ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ระบุไว้ว่า ตำแหน่งประธานอาเซียนจะเวียนกันทุกปีนะคะ ตามลำดับพยัญชนะภาษาอังกฤษของชื่อรัฐสมาชิก รัฐสมาชิกที่เป็นประธานจะเป็นประธานการประชุมสุดยอดอาเซียน และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องค่ะ ในส่วนของเลขาธิการอาเซียนนะคะ เลขาธิการอาเซียนนะคะ มีที่มาจากการแต่งตั้งของที่ประชุมสุดยอดอาเซียน มีวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี และไม่สามารถต่ออายุได้ เลขาธิการอาเซียนต้องมาจากพลเมืองของประเทศสมาชิกอาเซียน หมุนเวียนตามลำดับตัวอักษรชื่อภาษาอังกฤษของประเทศสมาชิก โดยจะพิจารณาจากคุณสมบัติ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความสามารถ มีประสบการณ์ทางวิชาชีพ และคัดเลือกด้วยความเท่าเทียมกันทางเพศนะคะ นะคะ และเลขาธิการอาเซียนนะคะ คนปัจจุบันนะคะ เป็นเลขาธิการอาเซียนคนที่ สิบสี่ นะคะ นายลิมจ๊อกฮอยนะคะ สัญชาติบรูไนนะคะ ซึ่งเขาได้ดำรงตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วมาดูในส่วนของสมาชิกสมาคมอาเซียนนะคะ ห้า ประเทศผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ อาเซียนนะคะ ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยนะคะ และประเทศอีก ห้า ประเทศนะคะ ที่ตามมานะคะ ได้แก่ประเทศบรูไนนะคะ มาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ตามมาด้วยประเทศเวียดนามค่ะ มาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ก็มีประเทศเมียนมาและประเทศลาวเข้าร่วมนะคะ ประเทศสุดท้ายที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกในอาเซียนนะคะ ได้แก่ประเทศกัมพูชาค่ะ มาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ อ่ะนะคะ นักเรียนมาเล่นเกมเล็กๆน้อยๆกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะนี่คือแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ครูจะทดสอบนักเรียน สักนิดนึงนะคะว่านักเรียนทราบไหมว่านะคะ แต่ละหมายเลขที่คุณครูให้มานะคะ คือประเทศอะไรนะคะ นักเรียนมาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งประเทศอะไรเอ่ย ประเทศเมียนมานะคะ หมายเลขสองล่ะคะ ประเทศอะไรเอ่ย หมายเลขสองประเทศไทยนั่นเอง หมายเลขที่สามประเทศ ประเทศอะไรคะนักเรียน ประเทศกัมพูชาค่ะ หมายเลขที่สี่ ประเทศสิงคโปร์ หมายเลขที่ห้าประเทศอะไรเอ่ย อินโดนีเซีย หมายเลขที่หกล่ะคะนักเรียน ประเทศลาวนะคะ หมายเลขเจ็ดล่ะคะ หมายเลขเจ็ด คือประเทศเวียดนาม หมายเลขแปดที่ติดกับประเทศไทยทางทิศใต้ ประเทศ มาเลเซียนะคะ หมายเลขเก้าประเทศอะไรเอ่ย ประเทศฟิลิปปินส์ และหมายเลขสิบคือประเทศบรูไนดารุสลาม มาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะนักเรียน สิบประเทศในอาเซียนได้แก่ประเทศอะไรเอ่ย นะคะสิบประเทศในอาเซียนประกอบไปด้วยประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย บรูไน เวียดนาม เมียนมา ลาว และกัมพูชา นะคะ ตอบถูกทั้งสิบประเทศไหมคะนักเรียน อ่ะมาดูแบบฝึกหัดต่อมานะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าสมาคมอาเซียนก่อตั้งขึ้นเมื่อใด ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบ นะคะ ข้อที่สองถามว่าประเทศสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศ ประเทศใดบ้าง คำตอบคือมี ห้า ประเทศนะคะ ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทยนะคะ สาม ประเทศที่เข้าร่วมภายหลังมีประเทศใดบ้างนะคะ ก็ได้แก่ประเทศบรูไนดารุสลาม เวียดนาม ลาว เมียนมา และกัมพูชานะคะ การรวมกลุ่มอาเซียนมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร คำตอบคือ เพื่อช่วยเหลือกันในด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีธงชาติอาเซียนนะคะ พร้อมบอกความหมายแต่ละสีของธงอาเซียนมาด้วยนะคะ อ่ะ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในวิชาประวัติศาสตร์เรื่องอาเซียนนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ